Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ก็สวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาล 1/1 อีกครั้งนะคะ ก็สำหรับวันนี้กิจกรรมที่ 2 นะคะ ก็เป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์นั่นเองนะคะ ซึ่งกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ อาทิตย์นี้เราก็ยังเรียนอยู่ในเรื่องของบ้านแสนสุขนั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อวานคุณครูก็ได้ให้นักเรียนเรียนรู้ในเรื่องของลักษณะของบ้านนะคะ ว่าบ้านมีลักษณะแบบไหนบ้างนะคะ ซึ่งเมื่อวานคุณครูก็ได้สอนนักเรียนแล้วว่าบ้านมีอยู่สามลักษณะใช่ไหม ก็คือมีบ้านอะไรคะ บ้านฟาง บ้านไม้ แล้วก็บ้านปูนนั่นเองนะคะ ทีนี้เรารู้แล้วว่าลักษณะของบ้านมีลักษณะแบบไหนบ้าง วันนี้คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนในเรื่องของส่วนประกอบของบ้านนะคะ ว่าบ้านหนึ่งหลังน่ะจะมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูส่วนประกอบนะคะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงกันก่อนนะคะ ให้นักเรียนร้องตามคุณครูนะคะ บ้านของฉัน มีหลังคา มีหน้าต่าง มีประตู มองผ่านลอดดู เห็นคนเดินไปเดินมา อีกครั้งหนึ่งนะคะ บ้านของฉัน มีหลังคา มีหน้าต่าง มีประตู มองผ่านลอดดู เห็นคนเดินไปเดินมา ตบมือให้ตัวเองค่ะ ก็ทีนี้นะคะ เราก็มารู้จักส่วนประกอบของบ้านกันเลยค่ะ ว่าบ้านหนึ่งหลังมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบชิ้นแรกเลยนะคะของบ้านนะคะ สิ่งนี้คืออะไรคะ อันนี้เราเรียกว่าหลังคานะคะ หลังคามีไว้กันแดดกันฝนนั่นเองนะคะ ไปส่วนที่สองก็คืออะไรคะ อันนี้ก็คือตัวบ้านนะคะ มีไว้ให้เด็กๆเดินเล่นภายในบ้าน แล้วก็ทำกิจกรรมภายในบ้านนั่นเองค่ะ ส่วนต่อไปก็คือส่วนนี้ ส่วนนี้เราเรียกว่าหน้าต่าง หน้าต่างมีไว้เปิดรับลม แล้วก็ให้แสงแดดเข้าไปในบ้านของเราด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเหมือนกันนะคะ อย่าเล่นหน้าต่างเด็ดขาดนะคะ เดี๋ยวหนีบมือนะคะ ส่วนต่อไปนะคะ มาดูส่วนนี้ ส่วนนี้เราเรียกว่าประตู ประตูมีไว้เปิดปิดเวลาที่นักเรียนเข้าออกบ้านนั่นเอง แต่ก็ต้องระวังด้วยนะคะ ประตูอย่าเล่นนะคะ ประตูอาจจะหนีบนิ้วเราได้ค่ะ ค่ะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้ในส่วนประกอบของบ้านแล้วนะคะ ว่าบ้านมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ อันแรกก็คือ หลังคา ส่วนต่อมาก็คือตัวบ้าน ถัดมาอันนี้คือหน้าต่าง ในส่วนนี้ก็คือประตูนั่นเองนะคะ ก็สำหรับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในเรื่องของส่วนประกอบของบ้านนะคะ วันนี้ kru da ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ วัสสลามค่ะ